ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะ อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะ หลังหวยออกหมาดหมาดใหม่ใหม่เอี่ยมเอี่ยม ก็มาถามข่าว เอฟ ซี แฟนช่องแล้วครับผมว่า ใครโชคดีกันบ้างนะฮะ แม่ เลขล่วงหน้า ปู่เยี่ยมว่ามันจะออกนู้นเดือนตุลานะหนึ่งตุลา สามศูนย์ห้าเออสามห้าศูนย์สามศูนย์ห้านี่แหละว่าไปนะ สามศูนย์ห้าห้าศูนย์สามมันละมาชิงออกในงวดนี้นะ หกหนึ่งไม่มานะเหมือนงวดที่แล้วจับพลาดเป้านะ ล่างก็ไม่เข้าบนก็ไม่เข้าแต่ไปเข้าหมากล้อมอยู่นะ ยังไปเข้าของปู่เนาอีก ปู่เนานี่ตายไปนานแล้วนะครับผม ปู่เยี่ยมตามเข้าไปในโลกวิญญาณของแกแหละ เข้านะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู แผ่นกระดาษเก่ามีอยู่นะครับผมเลขวิ่งก็เข้าศูนย์นะกับเจ็ดนะฮะ อ่ะเรามาดูนะครับผม เรามาดูมาดูมาดูว่าเลขรางวัลออกตัวไหนกันบ้างนะ อ่ะผลฉลากรางวัลที่หนึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบหกกันยาสองห้าหกห้าก็ออกแล้วนะรางวัลที่หนึ่งเก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สาม อ่ะสามไม่หนีนะ อาถันเลขสามนี่แรงนะไม่หนีไม่หนีนะมาศูนย์สามนะ หลักสิบมาหน่วยเที่ยวนี้จะว่ายังไงนะเลขล่างมาที่เจ็ดห้านะ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับผม เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครั้งที่สองห้าสี่ศูนย์ใช่ไหมใช่ไหม เลขหลังก็หกสามหนึ่งกับสี่สามสองนะครับผม อ่ะตัวที่ชอบเลยเนี่ย สามหกหนึ่งเนี่ยมาเข้าเลขหลังนะอ่ะ ใครหยิบลอตเตอรี่คงพอได้นะเก้าเจ็ดหนึ่ง ก็ไปที่เลขหน้านะห้าสี่ศูนย์ก็ไปที่เลข หน้าครั้งที่สองนะครับผม อ่าเรามาดูว่า เลขปูเนานะเข้าจุดไหนบ้างนะฮะ สี่ชุดปูเนานะ หกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะ จับใส่กัน นะครับผม เข้าที่ศูนย์สามนะศูนย์สามมาทางนี้อ่าเรามาดูใบที่ เราเขียนไว้แบบ simple simple ของปูเนานะ เข้าไหมเข้าไหม ของปู่เนามาเข้าที่ตัวนี้นะอันนี้โครงสร้างสูตรของแกนะ มาเข้าที่เข้าคู่กันนะที่สองศูนย์สองหนึ่งสามศูนย์สามหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะ อ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งสองสองศูนย์สองหนึ่ง ก็ เข้าที่สามศูนย์นะนี่นี่เห็นไหม เอ่อปู่เนาว่า หลักสิบสอหกเจ็ดสองสาม หลักหน่วยศูนย์กับหนึ่งนะอ้าวสลับหลักกันนะ แต่ก็มีสามศูนย์นะอยู่ สูตรปูเนามีไหมนะตามมาดูชุดนี้ ชุดปูเนาชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ ชุดนี้ไม่มีนะไม่มีไม่มีนะไม่มีศูนย์สาม ชุดนี้ก็มีแต่สามศูนย์ครับผมสามแปดสามเก้าสามศูนย์เห็นไหม ชุดบนปู่เนายี่สิบห้าชุดนะฮะ ชุดนี้ก็มีนะมีแต่สามศูนย์เหมือนกันนะไม่มีศูนย์สาม ชุดปู่เนาสามสิบหกชุดก็เข้าที่ศูนย์สามศูนย์เหมือนกันไม่ศูนย์สามสักทีนะ อ่านี่เป็น ฉลากรางวัลนะ อ่ะนอกจากเข้าชุดสลากรางวัลแล้วก็ ไปเข้าที่ชุดหมากล้อมนะของปู่เยี่ยมเข้าที่ชุดหมากล้อมนะ หมากล้อมเข้าที่ชุดหมากล้อมงวดที่แล้วนะ เขียนให้ดูหน่อยได้ไหมชุดหมากล้อมนะ ลองดูนะ งวดสามสามสองหมากล้อม สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดอ่านี่นะนี่นะชุดหมากล้อม อ่ะเรามาดูหมากล้อมกันต่อนะ งวดก่อนหมากล้อมน้อยเข้าไหมสามสามสองนะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ อ่ะมาเข้าอยู่ตำแหน่งนี้นะนี่เจ็ด นี่ศูนย์นะ สามนะถ้าเราเขียนตัวเลขเราจะเขียนได้ที่ เขียนได้ที่สองศูนย์เจ็ดนะสามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์สามนะ ถ้าเอาห้องนี้นะหกกับหนึ่งนะที่เรามาจับกันนะ ได้สองหกหนึ่งสามหกหนึ่งสองหนึ่งหกสามหนึ่งหกนะห้องนี้เราไม่จับเลยนะ ศูนย์กับหนึ่งนี่เพราะว่าเลขเลขตัวเลขที่เราวิ่งมาเนี่ยวิ่งศูนย์กับหนึ่งนะ นะหลักสองนะ ห้ากับหก อ่าอีกหลักหนึ่งนะ ศูนย์กับหนึ่ง นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เข้าที่ศูนย์เข้าที่ศูนย์นะฮะ สำหรับตัวล่างนะเราก็จับตีลังกากันไอ้ไขว้กันนะสาม สี่เจ็ดห้าหกนะกากบาทใส่กันไปเลยห้าเจ็ดนะมาลอยเข้านะ สองห้าสามสี่ก็สามห้านะเลขล่างห้าเจ็ดเจ็ดห้าสามห้าห้าสามนะ เข้าเหมือนกันนะเลขล่างถือว่าถูกกติกาของมันนะ บนอยู่บนล่างอยู่ล่างในชุดหมากล้อมนะครับผม เข้านะ อ่าชุดนี้เป็นหมากล้อมน้อยนะ หมากล้อมน้อยแต่ตัวใหญ่มันเข้าไปแล้วนะฮะ เอาก็ต้องตามกันงวดหน้าแล้วครับผม ว่าหมากล้อมจะพอมาได้ไหมในงวดหน้านะฮะ กูรู้หลายๆท่าน พลาดเป้าหมายไปเลยนะครับผม เลขออกประหลาดนะเจ็ดศูนย์สาม อืมถ้าเขียนหมากล้อมลองเราก็สามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดอ่าเขียนอย่างนี้นะ จะมาตัวไหนนะห้องบนจะมาไหมนะ หกกับเจ็ดนะฮะสาม ตัววิ่งที่จะมาหกกับเจ็ดนะ เดินรหัสแปด ตัววิ่งที่จะมาก็คือ หนึ่งกับสอง หกกับเจ็ด อ่ะจับสามตัวบนไว้รอเลยนะครับผม สาม สามสองเจ็ด สี่สองเจ็ด สามเจ็ดสอง สี่เจ็ดสองเอาเราจับแปดนะ สามหนึ่งแปด สี่หนึ่งแปด สามแปดหนึ่งสี่แปดหนึ่ง อ่ะ สี่ชุดนี่นะ ชุดสามตัวของหมากล้อมนะจะมา จะมาไหมนะ เดี๋ยวจะจับชุดเทียบลองดูนะชุดเทียบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ อ่ะไม่หนึ่งก็สองมานะ สองห้า แปดหนึ่ง สามหกเก้าสองสี่เจ็ดศูนย์สาม ไปหยุดซะที่อื่นเจ็ดศูนย์สามนะ ห้าแปดหนึ่งสี่นะฮะ อ่ะเหลืออีกหลายวันนะค่อยมาคำนวณกันนะ อ่าให้ระวังแถวนี้แหละสามหนึ่งแปดสามแปดหนึ่งเนี่ยสี่หนึ่งแปดสี่แปดหนึ่งนะ อ่ะหมดเวลาพอดีนะครับผม อ่ะใครโชคดีที่ เจ็ดศูนย์สามก็ดีใจด้วยนะฮะ ใครโชคไม่ดีก็ตามต่องวดหน้านะ เดี๋ยวเราจะตามเลขปูเนากันนี่แหละนะปูเนาก็แม่นยำพอสมควรนะ นี่นะนี่นะ สามศูนย์แต่เป็นตัวเลขไม่กลับนะฮะ ศูนย์สองศูนย์สามนี่มันอยู่มุมนี้นะนี่นี่อยู่มุมนี้ เจ็ดศูนย์สามนะนี่วงกลมไว้นะ นี่นะเรียกปูเนานะมากินประตูนี้นะ อ่ะหัวหน้าไปตามต่อกันนะครับผม งวดหน้าค่อยตามต่อกันเลขปูเนานะจะเข้าคู่ที่ตัวไหนนะ สามหนึ่งสามสองสี่หนึ่งสี่สอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดหนึ่งแปดสองนะ แปดชุดเอาล่วงหน้าเลยนะเลขปูเนานะครับผม จะปังเหมือนงวดนี้ไหมนะ อ่ะหมดเวลาครับผมอำลาพาจาก ทำยากนะตัวเลขนี่ จับไม่เข้าเป้านะยากยากยาก